การต่อจิ๊กซอว์ในเด็กนะคะ จะช่วยเรื่องความคิดเชื่อมโยงเชิงตรรกะนะคะ แล้วก็ฝึกความอดทนค่ะ โตไปไม่ย่อท้อรวมทั้งฝึกการสังเกตด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขาวันนี้นะคะ มีเซตตัวนี้เป็น box set ที่ดีมากๆเลยค่ะ มาฝากนะคะ เป็นจิ๊กซอว์แบบนี้เลยค่ะ คุณแม่ค่ะ ต่อง่ายๆแล้วได้ภาพสวยๆนะคะ รวมทั้งใน box set ของเขานะคะ คุณแม่ค่ะ ยังมีหนังสือนิทานมาให้อีกหนึ่งเล่มนะคะ ด้านในนะจะบอกว่าเรื่องราวน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับจิ๊กซอว์ตัวนี้นะคะ หลังจากต่อเสร็จนะคะน้องสามารถนะคะใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ ต่อสแกนแล้วเป็น 4 มิติแบบนี้เลยค่ะ แล้วนำมาเล่นเกมได้ แบบนี้นะคะ อุ๊ย เปิดหมอนเจอเป็นเกมจับคู่กันค่ะ ถ้าต่อไม่เสร็จนะคะ ไม่สามารถสแกนเล่นเกมได้นะคะ จะทำให้เด็กๆนะคะ อยากต่อจิ๊กซอว์มากขึ้นค่ะ แล้วเป็นเกมที่ฝึกพัฒนาการด้วยค่ะ แบบนี้นะคะ อุ๊ย ดอกกุหลาบนะคะ อยู่ในหมอนอันไหนนะคะ เปิดจับคู่กันมาได้แบบนี้เลยค่ะ อุ๊ย ได้แล้ว 1 คู่นะคะ จะบอกว่าชุดนี้วันนี้นะคะ มาให้ในราคาเบาๆนะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ มาให้ในราคาเบาๆแล้วมีถึง 3 แบบให้เลือกนะคะ ได้ไปครบเซตเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ คุณแม่ค่ะ ทักแชทแล้วก็กดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ แนะนำมากๆเลยค่ะ